สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 4 จะมานำเสนอเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรและไฟดูด หัวข้องานนำเสนอ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรและไฟดูด ข้อควรปฏิบัติ ขั้นตอนการปฐมพยาบาล สรุปความรู้และความเข้าใจ
ความรู้เบื้องต้น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรและไฟดูด ไฟฟ้าลัดวงจร Short Circuit เกิดขึ้นเมื่อไฟฟ้าไหลผ่านเส้นทางที่ไม่ควรไหล เช่น สายไฟเส้นบวกและลบ หรือสายไฟกับโครงโลหะไปสัมผัสกัน ทำให้กระแสไหลมากผิดปกติ ไฟดูด Electric Shock เกิดเมื่อร่างกายสัมผัสกับกระแสไฟฟ้า ทำให้ไฟฟ้าไหลผ่านร่างกาย
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรและไฟดูด 1. ใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน เลือกปลั๊กไฟ สายไฟ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเครื่องหมาย มอก. หลีกเลี่ยงการใช้ของที่ไม่ได้มาตรฐานหรือคุณภาพต่ำ
ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและไฟดูด ข้อปฏิบัติเมื่อไฟดูด 1. ตั้งสติและประเมินสถานการณ์ หาต้นตอของกระแสไฟฟ้า และป้องกันตนเองก่อนเสมอ 2. ตัดกระแสไฟฟ้า โดยการปิดสวิตช์ไฟ ถอดปลั๊กหรือสับเบรกเกอร์ 3. ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ โดยห้ามสัมผัสตัวผู้ประสบเหตุโดยตรง หากมีสายไฟพาดตัวผู้ประสบเหตุ ให้ใช้วัสดุฉนวนไฟฟ้า เช่น ไม้แห้ง พันมือแล้วค่อยๆ ผลักหรือเขี่ยสายไฟออกจากตัวผู้ประสบเหตุ และห้ามช่วยในบริเวณที่ต้องลงไปในน้ำเด็ดขาด เนื่องจากมีกระแสไฟฟ้าอยู่ในน้ำ 4. เคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุและแจ้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉินในทันที ข้อปฏิบัติเมื่อไฟฟ้าลัดวงจร ให้ตั้งสติ ปิดเบรกเกอร์หรือสวิตช์ตัดกระแสไฟฟ้าทันที ห้ามใช้น้ำดับไฟหรือสัมผัสผู้ถูกไฟดูดด้วยมือเปล่า หากมีไฟลุกไหม้ ให้ใช้เครื่องดับเพลิงชนิดที่เหมาะสม หรือโทรแจ้งหน่วยดับเพลิง
การปฐมพยาบาล เมื่อพบผู้ป่วยประสบภัยถูกไฟฟ้าดูด มีอาการหมดสติไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจ หายใจเฮือก หัวใจหยุดเต้น ให้รีบโทรแจ้งสายด่วน 1669 โดยทันที ขั้นตอนการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ถูกไฟดูด 1. ตัดวงจรไฟฟ้า ห้ามใช้มือเปล่าสัมผัสผู้ป่วยหรือสายไฟโดยเด็ดขาด 2. ป้องกันตนเอง ผู้ช่วยเหลือต้องอยู่ในพื้นที่แห้งและไม่เปียกชื้น 3. เคลื่อนย้ายผู้ป่วย เมื่อตัดกระแสไฟฟ้าแล้ว ให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากบริเวณที่ถูกไฟดูดโดยเร็วที่สุด 4. ประเมิ อาการและขอความช่วยเหลือ โดยโทรแจ้งสายด่วน 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ฉุกเฉิน 5. ปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากผู้ป่วยหมดสติหรือไม่หายใจ หากผู้ป่วยไม่หายใจ หรือหายใจผิดปกติ ให้ทำการกดนวดหน้าอก หรือ CPR ทันที สรุปความรู้ความเข้าใจ โดยทั่วไปร่างกายของมนุษย์เป็นตัวนำไฟฟ้า ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังไม่ให้ร่างกายทุกส่วนสัมผัสกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า และตัวนำไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าที่สามารถทำอันตรายแก่ร่างกายมนุษย์ได้ อันตรายจากไฟดูดมีวิธีการช่วยเหลือดังนี้ ตัดทางเดินกระแสไฟฟ้าออกจากผู้ประสบอันตรายก่อน และไม่ควรใช้มือเปล่าสัมผัสโดยตรงกับผู้ประสบอันตราย การปฐมพยาบาลโดยการทำ CPR ตามหลัก CAB